สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูรถคันใหม่นะครับ คันนี้ครับ AE แปดหก นะครับ คันนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ย เปิดโปรเจกต์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตอนที่ซื้อเนี่ยยังเป็นโครงอยู่นะครับ คือก็เลือกสีได้เลือกแนวทางได้ว่าจะทำเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็เลือกตัวนี้เลย อ่า เป็นตัว ไทป์หนึ่งนะครับ ตัว AE แปดหก โฉมทาคุมิเลยนะครับ ก็ใช้เวลาทำมาเนี่ย โดยรวมทั้งหมดเนี่ย สามปีนะครับ แต่ว่าก็ผ่านมาหลายอู่เหมือนกันครับ ก็กว่าจะเสร็จนะครับ ก็กลับมาพอดีฮะ โอเค ถามว่าตัวนี้แตกต่างยังไงกับที่มีแล้วที่อเมริกาเนี่ย ก็ตอนนี้เนี่ยใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉมให้มันแตกต่างไปจากไปจากนี้นิดนึงฮะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวรีวิวให้ฟังเลยละกันบอกรายละเอียดแบบลึกๆสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโฉม AE แปดหก นะครับ ทำเป็นตัว Type หนึ่งนะฮะ มันมีจริงๆเนี่ยมันมี Type หนึ่ง Type สอง Type สาม นะครับ ก็ตามปีตัวออกมาแรกเลยเนี่ย ตัวปี แปดสาม เนี่ยเขาเรียก Type หนึ่งฮะ แล้วก็ แปดสี่ แปดห้า เนี่ย Type สอง แปดหก แปดเจ็ด เนี่ย Type สาม นะครับ กันชนหน้าไม่เหมือนกัน กันชนหน้าของผมตัวนี้เป็นตัว Type หนึ่งนะฮะ กระจังหน้าลิ้นหน้ามาด้วยกันนะครับ ไฟมุมก็จะไม่เหมือนกัน เปลือกตาตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค สีตัวนี้เนี่ยเป็นสีรหัสสีตัวรถเต้าหู้นะครับ รหัสมันจะตัวปีแรกกับตัวปีหลังเนี่ย สีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันฮะ ตัวปีหลังเนี่ยสีมันจะขาวกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ กระจกมองข้าง อันนี้บอกก่อน อันนี้กระจกมองข้าง อันนี้เป็นตัวไทป์สอง กระจกมองข้างไทป์สอง ไทป์สามจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไทป์หนึ่งเนี่ย คิ้วข้างประตูเนี่ย จะสูงกว่า ถ้าเกิดเป็นไทป์สามเนี่ย จะเตี้ยกว่านี้ครับ ล้อก็เป็นล้อกล้วยวาตานาเบ้ อันนี้ สิบสี่ นิ้วกว้าง เจ็ดจุดห้า ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่ฮะ อ่า กันศาสตร์สแตนเลสใส่เข้าไปนะครับ อันนี้กันชนหลังเนี่ย กันชนหลัง Type หนึ่งครับ Type หนึ่ง Type สองเป็นงี้นะครับ ถ้าเป็น Type สามเนี่ยมันจะมีขีดเพิ่มขึ้นมาตรงนี้หนึ่งนะครับ อันนี้ อ่า บังโคลน บังโคลนหน้าหลังเนี่ย หลังๆเนี่ยหายากแล้วครับ แต่พอดีผมมีเก็บไว้ ก็เอามาจากอเมริกาครับ โอเค ไฟท้าย Sprinter Trueno เป็นตัว Type หนึ่งครับ อันนี้โลโก้เนี่ยยังไม่ได้ติดนะครับ เดี๋ยวเอามาติดครับ แล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝน Type หนึ่งเนี่ย จะแนวนอนอย่างนี้ครับ ถ้าเป็น Type สอง Type สามเนี่ย แนวตั้งนี้นะครับ ก็ภายนอกก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อ๋อ ที่สำคัญถ้าเป็นตัว จี ที Apex เนี่ย ภายนอกกระจกจะเป็นสีชา อย่างเงี้ยครับ ชาแดงอะนะครับ ไม่ใช่สีเขียวนะครับ ก็ที่เพิ่มมาก็ไฟ อ่า ไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ยี่ห้อ ซี บี ครับผม ซี ไอ บี ไอ อี นะครับ ก็เป็นไฟตัดหมอกตัวเดียวกับในการ์ตูนนะครับ เราเลือกตัวนี้มาให้มันเหมือนในการ์ตูนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแอบส่องภายในนิดนึง อันนี้ก็พรมทูโน่นะครับ แล้วก็แผงประตูแดง ภายในแดงครับผม นี่นะครับ แล้วก็เนี่ยผ้าหลังคา ตัวนี้ไม่มีซันรูฟครับ เบาะหลังนะครับ แล้วก็มีแผ่นปิดสัมภาระหลังฮะ แล้วก็มีตัวรองที่อเมริกาเนี่ย ตัวนี้มันจะมีลำโพงหมดเลย เราจะเรียกมันว่าตัวลำโพงหลัง แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่มีลำโพงมานะครับ ต้องเป็นตัวท็อปจริงๆ เป็นออปชั่นพิเศษ มีน้อย ถึงจะมีลำโพงนะครับ แต่ที่อเมริกาเนี่ยมีลำโพงทุกคันฮะ อันนี้มาดูห้องเครื่องนะครับ อันนี้ห้องเครื่องเนี่ย เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยครับ เพราะว่า พอรับรถมาแล้วเนี่ยก็เอามานั่ง เก็บภายในแล้วก็ทำห้องเครื่องใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยมองไปเนี่ย เกือบจะครบแล้วครับ ยังรอของอยู่ ส่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ประมูลมาฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยว อ่าให้ดูแบบละเอียดนิดนึงว่ามันขาดอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ ถ้ามองมาเนี่ย รู้เลยว่ามันขาด มันมีจุกยางตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุกยางไม่มีนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ที่รอง ฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ใส่นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมียางเส้นหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงขอบด้านบน อันนี้ยังไม่มีฮะ ตอนหลังเนี่ยหายากแล้วครับ ยางเส้นนี้ เพราะว่าหนึ่งคันจะมีหนึ่งเส้น แล้วไม่มีผลิตใหม่แล้วครับ มันจะมีทำเทียบมาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรา ถอดมาจากรถที่อเมริกาครับ อยู่ในรถเดี๋ยวมาใส่นะครับ ฝากระโปรง มีตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ยางเส้นนี้ เอามาแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะใส่นะครับยาง แล้วก็ ตรงนี้ขาดท่อ ชิ้นท่อยาวตรงนี้ ยังมาไม่ถึงครับ ประมาประมูลมาแล้วแต่ยังมาไม่ถึงฮะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีขายึด ไอ้ท่อตรงนี้เป็นแท่งเหล็กตรงนี้ นะครับ ก็สเปคเดิมๆฮะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย ตอนมาเนี่ยมันยังไม่เดิม เราก็พยายามไปหาของเดิมมาใส่ไปหา กองเดิมมาใส่นะครับ แล้วก็หม้อลมเบรกแม่ปั๊มเบรก อ่า ตอนมามันไม่เดิมฮะ ก็ไปหาของเดิมมาใส่ แล้วก็ไปหาชุด อ่า พวงมาลัย power มาใส่ด้วยนะครับ ก็ต้องหาทั้งคานหน้า แหลก แม่ปั๊ม พูเล่นะครับ อ๋อ อีกอย่างที่ไม่เดิม นี่ครับ อันนี้ชุดออย ชุดย้ายออยของ เกรดดี้ นะครับ เกรกฮะ ก็นี่ครับ ออยอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ตัว Initial D ตัวหลังเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้วกัน พูดง่ายๆ เครื่อง ยี่สิบ วาล์วแล้ว เขาใส่ชุดออยชุดนี้ครับ เราก็เลย ทำเราก็เลยใส่ใส่รอไว้ก่อนเลย อ่าบอกเลยเดี๋ยวจะทำเป็นตัว Initial D ตัวหลังนะครับ ของมาแล้วฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เข้าไปผมเพิ่งมาถึงอ่าเมืองไทยได้สองวันแล้วครับ เดี๋ยวทยอยทำนะฮะ โอเค เดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูกันใหม่อีกทีหนึ่งฮะ เดี๋ยวเติมของเรื่อยๆฮะ อันนี้เป็นชิ้นยางที่เอากลับมาด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็นน้ำยาสำหรับทาพวกยางกับพลาสติกนะครับ อันนี้เอามาจากอเมริกาด้วยเลยครับ ใช้ดีครับ